อ้าว ยิ้มอะไรของเขาเนี่ย คุณกฤษคะ คุณกฤษคะ คุณกฤษตื่นเถอะค่ะ คุณกฤษตื่น คุณกฤษคุณกฤษนี่คุณปล่อยพิมนะ คุณจะทำอะไรนะคุณกฤษคุณปล่อยพิมเดี๋ยวนี้นะคุณกฤษปล่อย
เฮ้ย พิมพ์
ก็ใช่นะสิโอ้ยคุณกฤษคุณมากอดพิมทำไมอะ
<laughs> ขอโทษทีผมฝันไปอ่ะ
ฝันถึงใครไม่ทราบ
ก็ฝันถึงคุณนั่นแหละ วันนั้นที่ไปถ่ายแบบชุดแต่งงานไง วันนั้นคุณน่ะ สวยจี๊ดหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะดาลิง
นี่ไม่ต้องอะตื่นนะคุณกฤษ ว่าแต่งานคุณที่บอสสั่งเมื่อเช้าเนี่ยเสร็จหรือยังคะ
ใกล้เสร็จแล้วครับพอดีผมง่วงก็เลยงีบไปนิดนึง
รีบทำให้เสร็จนะเพราะว่าคืนนี้บอสจะพาไปเลี้ยงขอบคุณยูวีค่ะ
จริงดิ ได้เลยถ้างั้นไม่เกิน6 โมงเย็นเสร็จ พิมพ์
คะ
น่ารักอ่ะ
บ้า